สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องส่องหวยนะครับ ก็มาส่องเลขเด็ดกันต่อนะครับ กับการหา ตัวเลขเด็ดๆดีๆจากช่องส่องหวยนี่นะครับ สำหรับวันนี้ นะฮะข้อมูลนี้ก็คงจะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายนะครับสำหรับสูตรนี้นะฮะ ก็จะเป็นสูตรใหม่3ตัวชุดเดียวอีก1ชุดนะครับที่จะเอามา นำเสนอกันในวันนี้นะฮะ มาดูกันครับนี่นะชุด3ตัวเลยนะฮะ3ตัว3ตัวชุดเดียวเลยครับ ชุดเดียวหางเดียวนะฮะ ลองดูครับว่าจะได้ตัวไหนนะฮะ มันจะออกมาแบบไหนนะครับเป็น ข้อมูลสูตรเนี่ย ตัวนี้ ข้อมูลสูตร มันก็จะมีหลักร้อย หลักร้อยนะฮะก็จะเท่ากับ หลักหมื่นนะฮะ ใช้หลักหมื่นนะฮะ บวกกับ หลักพัน หลักหมื่นบวกหลักพัน บวกกับ หลักสิบล่าง10ล่างครับแล้วก็บวกด้วย หน่วยล่าง แล้วก็บวกด้วย เลขคงที่ บวกด้วย1นะฮะบวกด้วย1นี่เป็นเลขคงที่ฮะ นี่คือหลักร้อยนะครับ มาดูหลัก10ครับ ข้อมูลหลัก10นี้มันจะใช้หลักพันหลักหมื่นบวกหลักพันนะฮะ หลักหมื่น บวกด้วยหลักพัน แล้วก็บวกด้วยร้อยหน้า บวกด้วย ร้อยหน้า ครั้งที่1สองครั้งฮะ ร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้งนะฮะ แล้วก็บวกด้วย10หน้า10หน้าครั้งที่1 2ครั้ง นี่คือข้อมูลของหลัก10นะมาดูหลักหน่วยครับ ข้อมูลหลักหน่วยนี้มันก็จะอยู่ที่ หลัก10บน10บน ตัวเดียวเลยครับใช้ตัวเดียวเลยครับหลัก10บนเลยฮะไม่ต้องไปบวกอะไรเลยนะฮะ บวกด้วยศูนย์เนี่ยนะฮะ ตัวนี้นะครับเดี๋ยว มาดู การหาเลยครับ การหานี้ก็จะเริ่มจาก วันที่16นะฮะ เอาเป็นวันที่16เดือน7นะ16เดือน7ข้อมูลรางวัลที่1อยู่ที่2 4 5 3 2 4ครับ2ตัวล่างอยู่ที่2 6นะฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1อยู่ที่9 9 5นะฮะ มาดูเลขงวดประจำวันที่1เดือน8นะฮะ รางวัลที่1อยู่ที่8 1 1 8 5แล้วก็2แล้วก็5 0ต่อมาก็คือเลข3ตัวท้าย3ตัวหน้าครั้งที่1 5 2แล้วก็5มาดูงวดวันที่16เดือน8นะฮะ16เดือน8นะ รางวัลที่1ก็คือ9 9 4 8 6 5 3ตัว2ตัวท้ายนะครับอยู่ที่6 3นะฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1ก็6 0แล้วก็2นะฮะ ต่อกันไปนะครับงวดต่อมาก็คืองวดประจำวันที่1เดือน9 1เดือน9นะ อยู่ที่5 0 6 3 5 6 2ตัวก็อยู่ที่3 1นะฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1ก็1 3แล้วก็1ครับ งวดต่อไปก็เป็นวันที่16เดือน9ครับวันนี้แล้วฮะ ว่าจะมาตัวไหนลองไปหากันดูนะครับเดี๋ยวมาดูนะฮะชุดนี้ ขอปรับตัวเลขอีกนิดนึงนะฮะปรับ เฟรมให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยจะได้ดูกันชัดๆนะฮะ ไว้เต็มเลยนะฮะนี่เลยฮะ บางท่านอาจจะ ดูในโทรศัพท์ใช่ไหมมันก็จะเล็กใช่ไหมฮะ จะตัวเล็ก ดูตรงข้อมูลสูตรก่อนนะครับนี่ฮะเราจะหาหลักร้อยอันดับแรกนะฮะ ข้อมูลสูตร ก็คือหลักหมื่นหลักพันนะบวกด้วย10ล่างแล้วก็บวกด้วยหน่วยล่างแล้วก็บวกเลข1ของที่มาดูที่สูตรเลยครับ ก็หลักหมื่น1ครั้งหลักพัน1ครั้งใช่ไหมฮะแล้วก็หลักหน่วย10ล่าง1ครั้งหน่วยล่าง1ครั้ง4หลักด้วยกันนะครับแล้วก็บวกด้วย1นะครับตัวนี้นะฮะ บวกด้วย1ฮะ มันก็จะได้นะครับคำนวณเลยฮะหาหลักร้อยเลยครับ4กับ5บวกกันได้9ครับ9บวก2ได้11 11บวกกับ6ได้17 17บวก1ได้18วางที่8เลยครับ ตัวนี้วางที่8นะครับ มาดูเทียบดูครับหลัก8ก็คือตัวนี้ฮะ เห็นไหมฮะสองงวดต่อไปของงวดประจำวันที่1เดือน8เนี่ยมันจะชน8พอดีเลย เนี่ยวิธีการหาแบบปักหลักเลยนะฮะ มันคือจะเข้าตรงๆเลยนะฮะเดี๋ยวงวดต่อไปเลยครับลองมาหางวดต่อไปเลยฮะ สูตรของแต่ละสูตรนี้นะครับการหาสูตรจะต้อง ใช้เลขหลักเดิมเลยนะฮะนี่นะฮะการหาหลักร้อยก็คือนี่นะฮะมันจะต้องมีตัวเดิมเลยนะฮะตำแหน่งเนี่ยฮะจะต้องตำแหน่งคงที่เลยคือตัวเดิมเลยนะฮะ ชุดนี้นะครับก็ลองคำนวณกันเลยฮะแล้วก็บวกด้วย1นะฮะ1บวก1ได้2ครับ2บวก5ได้7นะครับ7บวก0ได้7ครับแล้วก็บวกด้วย1ได้8ครับวางที่8เลยครับนะวางที่8เลยฮะ มาเทียบดูครับตัวนี้นะครับหลักร้อยนะฮะ ได้8ใช่ไหมฮะนะมันจะตรงกับหลักร้อยตัวนี้นะครับ ชุดนี้เสร็จหมวดต่อไปนะครับ ก็คือหลัก นี่ฮะหลักหมื่น หลักพัน หลักสิบล่างหน่วยล่างครับ4หลักด้วยกันนะครับสำหรับตัวหลักร้อยนี่นะฮะแล้วก็บวกด้วย1นะฮะ นะครับตามสูตรนะมันก็คือบวกด้วย1คงที่นี่ฮะ9บวก4ครับได้13นะฮะ13บวกกับ6ได้19 19บวกกับ2ได้20 19บวกกับ3ได้22ครับ22บวกกับ1ได้23ครับวางตัวหลังตัวเดียวคือ3ครับ นะได้23นะฮะ เช็คดูครับ3ตัวนี้มันจะต้องมาตรงกับหลักร้อยตัวนี้นะฮะนี่นะฮะคือสูตรปักหลักเลยนะครับนี่ฮะเราหาหลักร้อยก็ต้องเป็นหลักร้อยเลยนะฮะ งวดต่อไปครับวันที่ หลักหมื่นหลักพันหลักสิบล่างหลักหน่วยล่างครับ ชุดนี้ แล้วก็บวกด้วย1นะฮะ คำนวณครับชุดนี้คำนวณ มันก็จะได้ ปรับก่อนนะฮะ0บวก6ได้6ครับ6บวก3ได้9 9บวก1ได้10 10บวกกับ1ได้11หลักร้อยของสูตรนี้ คือ1ครับ1นะฮะ ดูนะฮะหลักร้อยของสูตรนี้ได้1นะฮะ ก็ว่าไปตามสูตรละครับนะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวมาดูที่หลัก10กันบ้างฮะ ดูข้อมูลหลัก10นะฮะนี่ฮะข้อมูลหลัก10นะครับมันก็จะเป็นหลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1นะฮะ ใช่ไหมฮะใช่นะฮะบวกร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้งนะฮะ10หน้าครั้งที่1 2ครั้งนะฮะ มันก็จะเป็น เริ่มจากหลักหมื่นนะฮะ หลักพัน แล้วก็มาที่ร้อยหน้า ครั้งที่1นี่บวกกัน2ครั้ง10หน้าครั้งที่1บวกกัน2ครั้ง เท่านี้ฮะสูตรมันอยู่เท่านี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมาทำการบวกครับก่อนที่จะบวกนะครับตัวนี้นะฮะ มันจะเป็นเลขบวกกัน2ครั้งฮะทำให้เป็นครั้งเดียวก่อนนะครับก็คือ ชุดแรกเนี่ยมันก็จะเป็น9บวก9เป็น18วางที่8เลยครับ แล้วก็9บวก9เป็น18ก็วางที่8นะ มันจะได้8บวก8ชุดนี้นะฮะก็ตัวนี้นะครับลองบวกกันดูนะฮะ4บวก5เป็น9ครับ9บวก8เป็น17นะ17บวกกับ8เป็น25วางตัวหลังตัวเดียว5ครับ วางตัวหลังตัวเดียวนะฮะคือ5นะครับ งวดนี้ลองมาเทียบดูครับที่5ก็คือ5ตัวนี้ครับเห็นไหมฮะสูตรนี้ปักหลักก็คือ5เนี่ยมันก็จะตรงเป๊ะเลยนะฮะ งวดต่อไปครับเรามาหากันที่งวดที่1เดือน8นี่นะฮะหลัก10ครับมาหาที่หลัก10ก็คือหลักพันหลักหมื่นหลักพัน แล้วก็หลักร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้งนะฮะแล้วก็ บวกด้วยหลัก10ของ3เจ้าหน้าครั้งที่1 2ครั้ง ตัวนี้ ก็จะมาคำนวณกันเลยฮะ ก่อนคำนวณก็ทำตามสูตรเดิมนี้ก็คือบวกกันจาก2หลัก2ขีดนะเป็นขีดเดียวก็5บวก5เป็น10ครับใส่0นะ2บวก2ได้4ก็วางที่4ครับ นี่นะฮะมันก็จะเป็น0กับ4ตัวนี้นะฮะ เป็นหลักเดียวแล้ว เรามาคำนวณครับ1บวก1ได้2ครับ2บวกกับ0ได้2บวกกับ4ได้6วางที่6เลยครับ แล้วก็ไปเทียบดูฮะ6ตัวนี้นะครับมันก็จะอยู่ที่หลัก10เห็นไหมฮะหลัก10ของงวดต่อไปคือตัวนี้ครับตรงนะฮะ ได้แล้วชุดนี้แล้วเอางวดต่อไปเลยครับ ก็จะมาหางวดวันที่16เดือน8ข้อมูลนะฮะ ของ1เดือน9นี่ฮะ ใช้เลขหลัก หลักหมื่นนะฮะหลักพัน แล้วก็หลักร้อยหน้า ครั้งที่1ใน2ครั้งนะฮะแล้วก็หลัก10 2ครั้งของร้อยหน้าครั้งที่1นะฮะ ของ3ตัวหน้าครั้งที่1ชุดนี้ คำนวณก่อนคำนวณก็ทำจาก2ตัวนี้ให้เป็นตัวเดียวก่อนนะฮะ2บวกกัน2ครั้งนะฮะ6บวก6ได้12ก็วางที่2นะฮะ0บวก0ได้0ฮะ วางที่0ฮะ บวกครับ9บวกกับ4ได้3นะ3บวกกับ2ได้5ครับ5บวกกับ0ก็ยังได้5ฮะ วางที่5เลยครับ หลัก10ครับมาเทียบดูนะฮะ หลัก10ครับ ตรงกับ5นะฮะโอเคนะฮะ มาต่อครับ สำหรับท่านที่ เพิ่งเข้ามาศึกษาการคำนวณสูตรใหม่ๆ ก็จะ <coughs> อธิบายให้ละเอียดนิดนึงนะฮะ สำหรับท่านที่รู้แล้วก็เงียบไว้ฮะเงียบไว้นะ หลักหมื่น หลักพัน นะฮะ แล้วก็เป็นหลักร้อย หน้าครั้งที่1 2ครั้งนะฮะ แล้วก็หลักสิบอีก2ครั้ง นี่นะครับก่อนคำนวณนะครับก็ทำให้เป็น2หลักให้ทำเป็นหลักเดียวก่อนนะครับ1บวก1ได้2ครับ3บวก3ได้6ครับ เป็น0บวก6ได้6ครับ6นะบวกกับ2ได้8ครับ8บวกกับ6ได้14ครับ14วางที่4เลยครับตัวหลังตัวเดียวครับ นี่นะฮะหลัก10ของงวดประจำวันที่1 16เดือน9งวดนี้เลยฮะ ได้ตัวนี้ครับ หลัก10ได้ครบแล้วครับ มาหาที่หลักหน่วยครับ มาดูที่หลักหน่วย เป็นยังไงฮะ ข้อมูลหลักหน่วยครับนี่ฮะข้อมูลหลักหน่วยนะครับ เขาบอกว่า10บน10บนอย่างเดียวเลยครับ10บนยังไงฮะมาดูนะฮะ ว่ามันจะเป็นยังไง10บนตัวเดียวนี่ อย่างนี้เลยครับ10บน แล้วก็ขีดไปเลยครับคือไม่ต้องบวกอะไรแล้วบวกด้วย0นี่นะมันจะเท่ากับคงที่ใช่ไหมฮะ เท่ากับ2ครับ นี่นะฮะตัวเดียวเลยครับวางตัวเดียวเลยครับ แล้วก็ จับคู่กันเลย 10 บนอย่างเดียวครับตัวนี้นะ จับคู่3ตัวนี้ชุดเดียว8 5 2ครับ ไปเช็คผลนะ852ครับนี่นะครับผลการออกรางวัลของงวดประจำวันที่1เดือน8 8 5 2ครับ ตรงเลยฮะใช่ไหมฮะตรงหลักเลยครับ ใส่เครื่องหมายให้เลยฮะ เป๊ะเลยครับตัวนี้นะฮะมาดูงวดต่อไปครับ หลักหน่วยของงวดประจำวันที่16เดือน8นะฮะ ตามสูตรครับ5ตัวเดียวเลยครับ ตามสูตรนะฮะใช้หลักผิดนะเดี๋ยวมันจะ สลับกันนะฮะก็คือสีแดงนี่นะฮะ5ตัวเดียวครับแล้วก็ดึงยาวไปเลยครับ5ครับวางที่5เลยครับ ก็จับคู่ครับ เมื่อได้ครบแล้วนะฮะ110หน่วยแล้วเราก็จับคู่8 6แล้วก็5ครับ มาตรวจสอบดูครับ865นี่นะฮะ865ใช่ไหมฮะงวดประจำวันที่16เดือน8นะ ตรงครับ ตรงๆเหมือนกันนะฮะทีนี้ก็ คือมันหาแบบปักหลักนี่นะฮะมันก็ต้องได้ตรงอยู่แล้วนะฮะ งวดต่อไปครับ หาหลักหน่วยครับ ของงวดประจำวันที่16เดือน8ไปหาของ1เดือน9นะฮะ ก็คือ6ตัวเดียวนี่แหละครับนี่ฮะหลัก10ตัวเดียวครับ นะฮะข้อมูลมันอยู่ที่หลัก10บนตัวเดียวครับ เมื่อได้ตัวเดียวก็ เอาไปประวางเลยครับนี่นะฮะ ก็คือ6ครับ ไม่ต้องไปบวกตัวไหนนะฮะบวกได้0นี่แหละฮะ เพราะว่าเลขมันคงที่นะ มันตัวเดิมฮะ จับคู่ครับ3 5แล้วก็6ครับ นะฮะดูนะครับ3 5 6นะฮะ3 5 6นะครับนี่ตรงนะครับนะ ตรงมา3งวดแล้วนะครับนี่ฮะชุดนี้นะฮะนี่นะฮะ งวดที่4แหละครับงวดนี้นะฮะงวดประจำวันที่16เดือน9ครับมาตัวไหนฮะลองดูนะฮะ มองก็จะพอมองเห็นอยู่แล้วใช่ไหมฮะเพราะว่ามันใช้ตัวเดียวนะฮะก็คือหลัก10ไอ้หลักหน่วยนะฮะ หลักหน่วยก็คือ5ครับตัวเดียวเลยครับบวกกับ0นะฮะ เป็น5ตัวเดียวครับ5ครับ5นะฮะ หลักหน่วยเป็นสีแดงครับ นี่ครับ แล้วก็จับคู่ดูนะมันจะได้เลขตัวไหนครับงวดนี้ 1 4 แล้วก็5ครับ ตัวเดียวเลยครับหางเดียวครับงวดประจำวันที่1เดือน9ลองดูกันครับงวดนี้จะมาตามนี้ไหม ชอบหรือไม่ชอบกันครับ ลองเอาไปพิจารณาดู ชอบก็ลอง จัดไปสัก ใบสองใบฮะ อาจจะได้รางวัลที่1ก็ได้นะฮะ ใครจะไปรู้ว่าเลขจะมาตัวไหนนะฮะ ลูกบอลกลมๆมันก็มีสิทธิ์ไปได้ทุกหน้านั่นแหละฮะ งวดประจำวันที่16กันยา ฮะ68ครับ ช่องส่องหวยจัดให้ครับ ช่องส่องหวยครับ145ครับงวดนี้ พิจารณากันก่อนนะครับพิจารณาให้ดีก่อนนำไปใช้นะฮะสำหรับแอดก็คงจะ ไม่ยืนยันหรือว่าการันตีนะครับ เพราะว่าก็ว่าไปตามสูตรนะครับถ้าสูตรมันเดิน มันก็มีโอกาสที่จะเข้านะฮะถ้าสูตรมันยังเดินดีอยู่นี่นะฮะ พอตามสูตรมานี่ก็หลายๆงวดมันก็ตรงตรงนี่นะฮะ 2-3 งวดแล้วนะฮะ จริงมันก็อยู่ในระยะสูตรที่น่าจะเดินนะฮะระยะตรงนี้นะฮะ 3-4 งวดนี่งวดที่4นะฮะ แต่ถ้ามันนานๆหรือว่ายาวๆเกินไปนี่มันก็มี โอกาสหลุดได้นะฮะ แต่สูตรนี้มันยังไม่ถึงกับยาวเกินนะมันแค่4งวดนี้นะฮะ เห็นไหมฮะงวดที่4เองฮะ ก็ยังพอมีโอกาสที่จะได้ลุ้นกันอยู่นะฮะนี่นะฮะ เอาไปลุ้นกันครับ ลองพิจารณาให้ดีนะฮะก่อนนำไปใช้นะครับสำหรับแอดก็คงจะทำหน้าที่แค่ คำนวณสูตรมาให้ได้เลือกชมกันนี่นะฮะเลือกชมเลือกใช้ว่ากันไปนะฮะ ขอบคุณนะครับสำหรับ ทุกท่านฮะที่เข้ามาติดตามชมจนถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้นะฮะ อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับแล้วก็กดติดตามนะครับท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญนะฮะ กดติดตามอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเวลาลงวิดีโอมันจะได้ไปแจ้งให้ท่านกดดูได้ทันทีนะครับ ก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะฮะ สำหรับแอดเองก็คงจะ ไปคิดค้นหานะสูตรเด็ดๆดีๆ ที่จะนำมาให้ท่านพิจารณากันนี่นะฮะ เพราะแต่ละสูตรมันก็มีช่องทางของมันนะฮะ ว่าจะเข้าหรือไม่เข้า ก็อยู่ที่ กองสลากเนี่ยนะฮะว่าจะเอามาให้ออกมาตัวนี้หรือเปล่านะฮะ แต่ท่านจะถูกหรือไม่ถูกนะก็อยู่ที่โชควาสนาของท่านด้วยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ โชคดีรวยรวยเฮงๆกันทุกท่านนะครับ โค้งสุดท้ายแล้วขอให้ตัดสินใจให้ถูกกันนะครับให้ถูกกันทุกคนนะฮะ พบกันวิดีโอหน้าก็คงจะเป็นช่วง สรุปส่งท้ายนะฮะลองมาดูกันนะฮะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองสวัสดีครับ